ขุดสาบ่อจิ๋วครับบ่อสมทบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบคิว ขุดตั้งแต่ปีกายครับยังไม่เสร็จครับ <laughs> ขุดแต่ปีกายบนนี้พี่น้อง มาลงขุดตั้งแต่วันที่
มันเป็นยี่สิบห้าติ
ยี่สิบ ยี่สิบห้าธันวาบ่เห็นปะ ยี่สิบห้าธันวา ขุดได้วันเดียว ก็มาเทละเครื่องมือ เทละสองสามชั่วโมง แล้วก็ปีใหม่ ปีใหม่แล้ว เพิ่งจะได้ลงมาขุดครับ
สระหน่วยนี่ มันเป็น สิบกว่ามือแล้ว
มาตั้งปีกาย
ตั้งแต่ปีกายแล้วครับผม
เป็นการขุดสระที่ยาวนานมากครับข้ามปี เป็นปีเลย
ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากทำตั้งนานยังไม่เสร็จเลย
ลูกเล็กนิดเดียวแต่ว่าทำข้ามปี มือนี้ครับตันล้นมาต่อครับ ซุปเปอร์ยาวขุดมาเลย
ไอ้ลีกเดียว
ว่าทอดกันครับ
เด็ก
ตันล้นมาต่ออีกครั้ง
เด็กเครื่องหน่วย
ขุดสามคนครับสามเลย ซุปเปอร์ยาวขุดมาว่านี่ปึ๊บ
ไอ้ยี่เป็ดบอกคุดไป
ไอ้พยิเป็ด พยิเป็ดมาตักเล็ด ขุดจากนี้ไปทอดหันครับ ตันล้นมาขุดต่อ
อีกลีกหนึ่ง คนละเครื่อง
อยู่บ่แล้วอยู่บ่ครับมือ เปลี่ยนบ่อใหม่ แล้วครับ ย้ายบ่อใหม่แล้วครับ
จานหน่วยเดียวเฮ็ดอยู่สามมือ สามมือครับพอดี จังก้อยสีเดียว
เจ็บตา เพิ่งมันบ่สามารถที่ ที่มาขุดได้ครับพี่น้องเพราะเป็นแก่นี่ เพราะว่า มัน
เป็นหยังดอกแกนเฮ็ดบ่ได้ติ
มันต้องดูงาน มันต้องไปดูงานมันต้องทำ
ฮะ
ทำอย่างอื่นครับผม ต้องทำอย่างอื่น
แกเฮ็ดบ่ได้บ่
ผมพยายาม ถ้าสมมติว่ามีรถคันเดียวหรือว่า มีเมียเก่งๆเอาจังซี่เอา
เอออย่ามาเว้าฮอดเมียเถาะ
ถ้ามีเมียเก่งๆเนี่ย เออให้เมียเบิ่งงานให้ปั๊บ
ไปว่าคนเก่งมันอยู่นำกันได้เดี๋ยวนี้
ผู้ผัวอาจจะขับรถด้วยนะครับเฮ็ดไปนำกันได้
เห็นเขาปากันหมดแล้วมันเก่งขันเก่งเก่งอยู่นำกันน่ะ
เฮ็ดได้เลยจังซั่น แต่ว่านี่บอกให้เมียไปเบิ่งงานเอาไปเบิ่งให้แหน่
เฮ็ดบ่เป็น
ไปเบิ่งรถยังบ่เป็นแน่ พี่น้องสุดท้ายก็ได้เคิกบัดนี้สมมุติว่าเราขับเองนี่เราก็ได้เคิกไปเบิ่ง
ข้อยบอกเลยว่าคนเก่งๆอยู่นำกันบ่ได้ กูเห็นอยู่
ท้าย ก็ได้ไปเบิ่งไปนั่นก็เลยบ่ได้
<laughs>
ขับเองนี่บ่ได้ขับได้แต่ แต่ว่าขับได้ทีละสองชั่วโมง
ซุ่มเก่งๆเขาปากันหมดแล้ว <laughs> อยู่นำกันบ่ได้ซุ่มเก่ง เก่งต่อเก่ง
การทำแบบ เออทำแบบครอบครัว ทำแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ
ปล่อยเฮ็ดไปได้อยู่ดอก
ค่อยๆทำไป เฉพาะในครอบครัวจริงๆนี่ได้ครับ พ่ออาจจะขับรถ แมคโครอย่างนี้ครับลูกอาจจะขับรถหกล้อเมียขับรถหกล้อ
ไทยติ
เออลูกอีกคนขับรถไถอย่างนี้
อืม
เออครอบครัวอีหลีจังซั่น อันนั้นได้ครับ ไปเบิ่งงานแล้วก็
เฮ็ดช่วยกัน
ยามเวลาเลิกงานยามเวลาไปดูงานก็ เวลาสมมติว่าไปดูงานอย่างนี้ก็ก็จอดเอาไว้ครับ
อืม
จอดไว้ก็ไปดู จอดไว้ เฉพาะคนในครอบครัวมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะแต่ถ้าสมมติว่ามีรถร่วมมี มีคนที่เราจ้างมาอย่างนี้ครับผมถ้าเราจอดปุ๊บเขาก็ไม่ได้ทำงาน
บ่ได้แล้ว
เขาก็ไม่ได้ทำงานแล้วทีนี้ มันก็เป็นการเสียเวลาครับ เสียรายได้เสียเวลาเราใช่ไหมล่ะ ก็เลยสรุปว่า
ขับได้อยู่แต่ว่า
เป็นบางครั้งคราว
<laughs>
ขับได้เป็นบางครั้งคราว ที่ละ
เอ้ยเล่นไปนี่ล่ะบ่เฮ็ดอีหลีดอก ครั้งที่สองเลยนี่
มันขุดโดนปวด
มันระเหยทิ่มบ่
ขุดข้ามปี
น้ำมันสองถังบ่ สิแล้วอยู่ดอกสองถัง
ข้ามปีเนาะพอแล้วไว้ก่อน ตามไง มัน จังไงล่ะพี่น้องมันมันรู้สึกว่าดินแข็งๆอยู่หรอครับบอล
มันขุดเลิก
ปกติเขาจะเซฟมันอยู่ถังละ ถังละหน่วยพอดีครับแต่ว่านี่
หมดไปแล้วแม่ถังหนึ่งแม่ติ
เหมือน
นี่ถังที่สองกำลังเริ่มเฮ็ดนี่เอาปั้นใส่บ่หั่นนี่
ถังละสองร้อย
หมดพอดีล่ะ
ย่างไปย่างไปอากาศโดน
หยังคือสิโบยสิบายปานคนใบ้
มันเซลเข้าไป
ฮะ
มันกำลังสิเซล กำลังสิเซลเข้าไป เลยบอกว่า
ปาดออกอีก อีแล้วอยู่เลาะแท็ก
นะ
อยู่แล้ว ปากกันอยู่แท็กไปเด้นี่
สิงำเขางำเขาก็ คันเราบ่อันนั้น
ปีกมัน
เออ มันสิพาเรางำเข้างำเข้า อ้ายพูดคือกัน
อ่ะ
เราพูดคือกันมันสิค่อย มันสิเจิดเข้าทางนี้เจิดเข้าใน บ่เจิดออกนอกมันค่อยเจิดเข้าใน
<laughs>
ยังยังยังไปเรื่อย
หยังคือเป็นตาทรงปวดเอวแต่อ้ายเอ้ย ฮะ
เอารับ
เฮ็ดงานหนักคักสิบ่ ฮะ เฮ็ดงานหลายคักสิบ่คือเป็นทรงปวดเอวแท้คือกองจ้องกองจ้องแท้ ฮะ ไปแบกเหล็กมื้อเช้าบ่ <laughs>
ไป ขุดสระข้ามปีจะเป็นยังไง
ค่ะกำลังสิเป็นรูปสระแล้ว ไปเบิ่งบ่อใหม่ค่ะ พอดีกลับมาก็แล้วแล้วค่ะ มาแต่งขอบ ไปเบิ่งอ่ะ หน่วยใหม่ หาหม้องลงก่อนค่ะ แอวเพิ่นยาวแล้วเพิ่นก็ ถือลังกุญแจซื่อก็ปวดแอวเนาะ
รวมสุดเลย
ก็จักแล้วจักผู้ใดเอามาเนาะ แบกไปแบกไป เมียเจ้าหนักกว่านั้นดอก เจ้าก็แบกอยู่ <laughs> ข้อยบ่แบกเด้อบ่เคยแบกจักเที่ยแล้วสิว่าเด้อ แบกรุ่นนี้ก็แอวหักซะตัวแล้วว่ะ แม่นบ่ แบกรุ่นนี้ก็แอวหักกันตัว <laughs> บ่มีแอวนำเขาตัว แม่นบ่
อืม
<laughs> ติ๊กน้ำกินน้ำแหน่
เนาะ
คนจั่งใดแอว แต่สมัยแต่กี้เขาสั่งคือหยังนี่แอวยาวยาวเขาว่ามันคนขี้คร้าน ขี้เกียจสันหลังยาว <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ คนสมัยแต่กี้เขาบ่มักคนแอวยาวแม่นบ่ เขาว่ามันขี้คร้านเนาะ <laughs>